สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ ค่ะเช้านี้ค่ะ เรามาตามงานช่างเนาะ กับรถคันนี้นะคะ Mighty X เนาะของลูกค้า ตอนนี้รถทำสีประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่า วันนี้ช่างจะเก็บรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ
ไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
ช่างเพิกจะลงเงานะครับโดยจะใช้ยาลงเงาโซล่านี่นะ
ค่ะ
ลงนะครับผม
ค่ะ ก็คือ
ลงเงา
เอา น้ำยาตัวนี้คือเช็ด
ทาใช่ครับ
ทั่วคันก่อน
ใช่แล้วถึงจะใช้
ค่ะ
ผ้าสะอาดนะครับเช็ดผ้าแห้งนะ
ค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ
นี่ครับ นี่นะ กระจกอะไรพวกนี้เช็ดได้หมดเลยนะครับผม
ค่ะ
เพิ่มความเงางามนะ ของสีรถนะ
ค่ะ
แค่นี้ยังไม่จบนะครับ ลงเงาเสร็จเราก็จะฉีดสเปรย์เคลือบแก้วนะครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวแซม จะวนให้เพื่อนๆดูนะคะ
ฝั่งนู้นยังไม่ได้ลงนะ
ค่ะนี่คือจะให้ดูไงว่าฝั่งที่ไม่ได้ลง กับฝั่งที่ลงแล้วจะอยู่ประมาณไหน เนาะ
มันจะเงา สวยงามนะครับ
ค่ะ
เพิ่มความเงาขึ้นมานะ
นี่คือพอเรา ลงแบบนี้เราต้องทิ้งไว้ประมาณ
ไม่ครับเราลงเสร็จแล้วก็เช็ดได้เลย
เราสามารถเช็ดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือสีบอลนะ ยิ่งถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะเงางามถึงความแตกต่างเลยนะครับ
นี่
นี่นะลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เช็ดกันนะ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์หรือว่าเป็นผ้าสำลีสีขาวนะครับ
ค่ะ
ก็ได้นะแต่ต้องเป็นผ้าสะอาดนะ นี่ช่างเพิก ซักไปแล้วนะ นี่นะครับผม
โหมันแววมากเลยนะ
มันจะแววสวยขึ้นมาทันที
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วยกันถูเนาะเดี๋ยวถูเสร็จสายจะให้เพื่อนๆมารับชมอีกครั้ง
เดี๋ยวให้สายมาช่วยเช็ดก่อนนะ
ค่ะ
เช็ดเสร็จจะมาถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันนะครับก่อนที่จะลงเงาเคลือบแก้วฟินชาย
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวสาวแอมจะขอตัวนะคะไปช่วยช่างเช็ดก่อนเนาะเพราะว่า ช่างเช็ดคนเดียวน่าจะเสร็จนานกว่าจะเสร็จ พูดลิ้นพันกันสับสนมากเลยลิ้น
เช็ดคนเดียวเนี่ยต้องมี
ใช่ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
กว่าจะเช็ดเสร็จกว่าจะไล่เก็บรายละเอียดนะครับผม
โอเคค่ะ
เห็นไหม
ดังนั้นสาวแอมก็ขอตัวก่อนเนาะ
เงางามสวย
ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เหมือนเช่นเคยเนาะฝาก YouTube นะคะของอู่สีเสือเพิกการช่างเนาะช่างได้เปิดช่องทำ YouTube ละหนึ่งช่องชื่อว่า อู่สีเสือเพิกการช่างนะคะฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ในคลิปของเราใน Facebook ก็มีนะคะ ก็ฝากด้วยในอู่สีเสือเพิกการช่างเหมือนกันชื่อเพจอู่เนาะ
เพจอูเพจอู เพจอู
ค่ะ ช่างคะ อู่สีเสือเพิกการช่างนี่อยู่ที่อำเภออะไรคะ
คลองแสนขันอุตรดิตถ์ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
เนาะไม่ใช่ขอนแก่นนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุมแพขอนแก่นไม่ใช่นะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวสาวแอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ